เราอยู่ในยุคที่ผู้หญิงจะต้องมานั่งพูดว่าผู้ชายควรดูแลผู้หญิงอย่างไร เราอยู่ในยุคที่ LADYMAY ต้องมานั่งสอนผู้หญิง ในการดูว่าผู้ชายเนี่ยเขาดูแลเราอย่างไร ผู้ชายยังไม่โตเนี่ยอย่าไปยุ่งกับพวกเขา พวกเขายังไม่ได้เจริญเติบโต ไม่สามารถดูแลผู้หญิง ต้องมานั่งบอกมานั่งสอน หรือบางครั้ง เราอยู่ในยุคที่ผู้หญิง จะต้องเข้มแข็งมากกว่าผู้ชาย แล้วก็ผู้ชายก็มานั่งเรียกร้องให้ผู้หญิงดูแลเขาดุจเจ้าชาย แล้วก็มาบอกผู้หญิงว่านี่คือยุคของผู้ชายเป็นใหญ่ พอเราบอกว่าให้ผู้ชายนำ เธออยากเป็นผู้นำครอบครัวไม่ใช่เหรอ เธอนำสิ เธอดูแลฉันสิ กลับไม่นำ แต่อยากให้ผู้หญิงเคารพยกย่องให้เกียรติ พอเราจะนำผู้ชายกลับรู้สึกไม่ดีอึดอัด พอเรามีมาตรฐานที่สูง พอเราเป็นคนที่อยากได้สิ่งที่มากกว่านี้ เขาก็บอกว่าทำไมผู้หญิงไม่รู้จักพอ ทำไมผู้หญิงต้องการอะไรเยอะแยะ มันคือเหตุผลของผู้ชายที่ยังไม่โตอะค่ะ แต่เมย์อยากจะบอกว่ามีผู้ชายอีกมากมายที่เขาเติบโต แล้วเขาก็สามารถมีศักยภาพดูแลผู้หญิง อย่าให้ผู้ชาย ที่เป็นเปอร์เซ็นต์อันน้อยมาก ที่ไม่รู้จักโตแล้วมาบูลลี่ผู้หญิง ไม่ให้เกียรติผู้หญิง แล้วมาตอกย้ำว่าผู้หญิง ต้องการมากเกินไป อย่า ให้ค่ากับผู้ชายกลุ่มนี้ เพราะเมย์เชื่อว่ายังมีผู้ชายกลุ่มที่เขาสามารถดูแลผู้หญิง เขาไม่มานั่งคอมเมนต์ เขาไม่นั่งมาพูดแบบนี้หรอก เพราะว่าเขาเอาเวลาไปทำงานโฟกัสชีวิตของตัวเขา โฟกัส เป้าหมายของเขา แล้วก็ดูแลผู้หญิงของเขาที่เขารัก มีสิ่งเดียวที่อยากจะ สอนผู้หญิง ฉลาดตั้งแต่เลือกผู้ชายมาเลย ฉลาดตั้งแต่ ไม่ต้องทนกับอะไรที่ มันไม่โอเค หรือต่ำกว่ามาตรฐาน นะคะ เมื่อมีสิทธิ์เลือกจงเลือก ชีวิตเราคือการเลือก และอย่าไปเสียเวลากับ กลุ่มคนที่ไม่เข้าใจเรา ดังนั้นกลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง ฟังนะผู้หญิง โฟกัสเฉพาะคนที่ทำให้คุณ ดีขึ้น อย่าเอาคนที่ต่ำกว่าคุณ อย่าเอาคนที่เท่ากับคุณ จงโฟกัสคนที่สูงกว่าคุณ แล้วคุณก็พัฒนาไป เมื่อคุณอยากได้ผู้ชายแบบไหน คุณก็พัฒนาไป ให้ได้แบบนั้น ส่วนผู้ชายคุณมีเวลามากในการ เติบโตค่ะ คุณมีเวลาที่จะ แพร่พันธุ์อีกเยอะมาก จนตอกฝาโลง คุณก็ยังไม่หมดน้ำอสุจิ ส่วนผู้หญิงมีเวลาของมัน มี bio clock ของผู้หญิงที่จะสามารถท้องหรือสวยหรือเปล่งปลั่งได้ มีเวลาน้อยมาก ดังนั้นเราเป็นผู้หญิง เราจะไม่ได้รอผู้ชายแล้ว เราจะเลือกคนที่พร้อมสำหรับเรา ถ้าคุณไม่พร้อม เชิญค่ะ ไปพัฒนาตัวเอง ส่วนเราก็จะพัฒนาตัวเอง และ ทำตัวเองให้คู่ควรกับผู้ชาย เราไม่ใช่นอนเฉยๆ แล้วได้ผู้ชายรวย ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกอยู่เฉยๆแล้วได้ผู้ชายรวย ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกที่ไม่พัฒนาแล้วได้ผู้ชายรวย หรือผู้ชายดูแลดี ทุกคนพัฒนาหมด ดังนั้น เราทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดในการเป็นผู้หญิง คุณทำหน้าที่ของคุณในการเป็นผู้ชายอย่างดีที่สุดแค่นั้น ต่างคนต่างทำหน้าที่ไปนะคะ นี่คือ divine masculine และก็ divine feminine นะคะ ผู้ชายอันศักดิ์สิทธิ์และผู้หญิงอันศักดิ์สิทธิ์มาเจอกัน นะคะ ซึ่งผู้หญิงถ้าคุณอยากได้คลาสที่คุณจะเข้าใจผู้ชายมากขึ้น แล้วก็เลือกผู้ชายให้ถูกต้อง ไม่ต้องมานั่งเสียเวลากับผู้ชายที่เขาไม่ลงทุนกับคุณนะคะ ให้ลงเรียนคลาสนี้ที่ชื่อว่า ความรักถาโถมการเงินมหาศาลนะคะ เมื่อคุณ ได้เจาะเข้าไปในหัวใจของผู้ชาย ผู้ชายรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขามากขึ้นนะคะ แล้วเขาก็เติบโตเป็นผู้ชายที่เป็น provider เนี่ย เมื่อคุณเจาะเข้าไปในหัวใจของเขาได้เนี่ย คุณจะได้ทุกอย่างจากเขา นี่คือเคล็ดลับในคลาสนี้ ถ้าใครอยากรู้ในการเข้ากับผู้ชายและได้ผู้ชายที่ดีนะคะ มาเรียนกันในคลาสนี้ค่ะ ความรักถาโถม การเงินมหาศาล แล้วเจอกันในคลาสนะคะ บาย